วันนี้กองเต้มาเก็บหว้ากับใครนี่นะ นี่ โอ้ย ขึ้นดีๆ เด้อ จับให้มัน ดกแท้ๆ หว้า ดำปี๋อีกแล้วเราวันนี้จ้ะ ได้หลายแล้วเรา นะ โอ้ หว้าสุก หว้าสุก ลูกใหญ่ๆ เด้อ นี่ลูกใหญ่ๆ ลูกใหญ่ๆ สุกแล้วอีกดิ
หวานไหม
โอ้ ได้หลายแล้วล่ะนี่ ไหน ไม่ ลูกเริ่มเทิ่มเลยนะ กองเต้กินเลย ลูกหว้า อร่อยไหม นั่นแหละ มองเห็นไหม ข้างบนน่ะ เห็นไหม ดำๆ อ่ะ เออ ทางบนแล้วเขย่า เขย่า โอ้ <laughs> เอาให้มันถูก ให้มันถูกดิ โอ้ นี่ก็ดูว่าเนี่ย เต็มเลย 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 ได้ไหมล่ะ
ได้
ไหน
สอง สาม สี่ ห้า ห้าลูก
เออ
ขึ้นมาเต็มเลยฮะ
เอาไปเท ไปเท
ซื้อมากิน
เอาไปเทก่อน
ต้นไม้เต็มเลย
โอ้ย ดูคนกินขึ้นต้นไม้อย่างเก่งดูวะ ดู นั่น มา ขึ้นไปแป๊บเดียวได้เต็ม จะเต็มถุงแล้วเด้อ นั่นเด้อ ลูกหว้า ลูกใหญ่แล้วจ้า น่ะ ยังอร่อยแล้วแหละนะ อ่ะ เขย่าตรงไหนอีก ลองดู เออ นั่นแหละ นั่น หลานก็สอยอยู่ข้างล่างเนาะ ปู่ก็เก็บอยู่ข้างบนจ้ะ ช่วยกันสอยจ้า ช่วยกันสอยเนาะ ได้หลายเจนไหมเรานี่ นี่มีแต่ลูกใหญ่ๆ เลยจ้ะเนาะ นี่ หว้าลูกใหญ่ นี่ แม่ได้ตั้งสองถุงแล้วละดีจ้าวันนี้น่ะ โอ้ย กินอิ่มหนำใจกันแล้วเนาะวันนี้เนาะ กองเต้ก็ชอบกินด้า